七つの秘密が解けて真実に向かう勇気も求め走り出す。
เติมเกมง่ายนิดเดียวไปกับเทพทรูตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเกมมือถือ เพียงแค่คุณกรอก UID เลือกแพ็กเกจค่าเซดี้ที่คุณต้องการชำระเงินแล้วก็เข้าไปรอในเกมเลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ สายหนังพลาดไม่ได้กับการดู Netflix ไม่ว่าจะเป็น 4K ทีวีมือถือคอมพิวเตอร์ ก็มีทั้งโปรรายวันรายเดือน หรือว่าตั๋วบ้านถาวรแบบนี้ มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ยังมีแอปอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย แอด QR Code หรือว่า LINE แอดได้ที่ Shark PM ด้านหน้าจอเลยนะครับ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยพบผมการ ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Seven Knights Rebirth นะครับ คลิปสอนปั้นตัวนะ จริง ๆ แล้วนะผมลองคลิปไว้เพราะว่าผมขอทุกคนขอเข้ามาตั้งแต่วันแรก ๆ ที่ลิงเข้าแล้วเพราะว่าหลายคนก็อุ้ยมีกระแสในกลุ่มนะว่าเปิดดีไม่เปิดดี อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมลงคลิปอลิสไปใน EP ที่ 19 แล้วก็ขออนุญาตจองลิงเป็น EP ที่ 20 เลยก็แล้วกันนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบก็ติดตามกันไว้ Discord ก็อยู่ใต้คอมเมนต์ก็เข้ามาคุยกันได้นะครับอ่ะ เรามาเริ่มเกริ่นประวัติลิงกันก่อน วันนี้เดี๋ยวมีคลิป Guild War ที่ผมเอาลิงไปเล่นแทรกเข้ามาผมต้องขออนุญาตสารภาพก่อนเลยว่า ผมเนี่ยใช้ลิง เล่นแค่ Guild War เลย เพราะว่าทีม PVP ผมยังชอบทูตอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้ เตรียมตัวคือแหมพูดแล้วก็เศร้า เปิดให้ดูก่อน คือผมเนี่ยเปิดได้มีเลียนะ แล้วผมก็เลยแบบด้วยความที่ผมทำแต่คลิปเนอะไม่ค่อยได้ไลฟ์ผมกะจะดองไอหอคอยไว้ไลฟ์เล่นกับคนดู ก็ยังไม่ได้เล่นเลยเหลือเกอิดัสนะครับป๋าแกเนี่ยต้องไปรอในชั้น 300 ผมยังเล่นไม่ถึงนะครับ ว่างเดี๋ยวจะดันให้ถึงแล้วกันจะได้รีวิวเกลอีดัสต่อ แต่ว่าผมเปิดได้มีเลียมา ซึ่งบอกเลยว่ามีเลียแม่งโคตรตึงดูดิเลือด 15,000นะทุกคน defense 3,300มีที่ไหนอะครับ ตัวแท้งมีที่ไหนเลือดกับ defense เยอะขนาดนี้นะต้องบอกเลยว่าโหโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับมีเลียนี่ทีมเวทหวานเจี๊ยบกันหมดอะนะแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนวันนี้มาคุยเรื่องลิงกันก่อนแล้วกันนะครับลิงเนี่ยก็ตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวจะผสมกับป่าเกลแหละแต่ว่าผมยังเปิดไม่ได้อะนะผมผสมยังไม่ได้นั่นแหละ ไม่ใช่ว่าผมไม่เตรียมตัวนะผมอะผสมเพิ่งจะเสร็จไปเนี่ยแล้วผมกำลังผสมชุดใหม่อยู่มันไปออกพายนะครับเนี่ยผสมเนี่ยผมผสมเรื่อยๆเนี่ย มันไปออกพายผมเนี่ยจริงไม่อยากได้แล้วเพราะว่ามัน C2 แล้วมันก็เลยไป C3 ซะป่าเกลก็ไม่ได้พอมีเลียก็มาอีกก็โหคนเล่นทีมถึกเปิดไม่ได้ตัวถึกเลยนะเพราะฉะนั้นเรามาแนะนำลิงกันก่อนของเดี๋ยวจะไม่ใช่แบบนี้นะเพราะว่าผมไปแก้ใน Guild War อีกแบบนึงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับก็ไปดูกันซุนหงอคงหรือว่าลิงนะครับเป็นนึกว่าเป็นกายใช่ปะเป็นเวทนะครับ เป็นอัศวินสายเวทซึ่งถูกใช้ ในเล่นการเล่นถึกแต่ว่าก็มี damage ที่ค่อนข้างเนี่ยอยู่ในระดับสูงด้วยเหมือนกันนะก็เลยมาดูกันว่า skill ของลิงเนี่ยเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับอ่ะ skill แรกก่อนเลยนะครับ กระบอง มาดูกัน ป้าบ มันอยู่นะโกโดดทุบขึ้นไป และมันไม่ได้แค่ทุบธรรมดาครับ เดี๋ยวในคลิปที่ผมจะ insert ให้ดูเนี่ย ตอนตี guild war เนี่ย skill นี้ก็ทำงานด้วย ก็คือเมื่อตีแล้วมีโอกาสเป็นหินถึง 30% เลย ซึ่งถามว่าเยอะไหมต้องบอกเลยว่าเยอะนะ เยอะนะ 30% เนี่ย แล้วก็ทุบแล้วติดหินได้ด้วยนะครับ มาดู skill ที่ 2 ครับ ปั๊มขยายกระบองซัดเข้าไปเนี่ย ต้องบอกเลยว่า skill กระบองยักษ์พิฆาตเนี่ย จะตีศัตรูเนี่ย3คน ความเสียหายเนี่ย3ครั้ง ทีเด็ดมันอยู่ที่ความเสียหาย 3 ครั้ง เพราะมันทะลวง Void Shield ก็ได้นะ แล้วก็สามารถทำให้คางุระเนี่ย สิ้นชีพเร็วขึ้นนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเป็น skill หลายทีที่ค่อนข้างจะดีเลย แต่ว่าลิงเนี่ย ผมต้องบอกก่อนว่าสามารถจะเปลี่ยน skill ตรงนี้ได้ การเปลี่ยน skill เนี่ยมันจะไปส่งผลต่อ C แต่เดี๋ยวก่อน เอา skill basic ก่อนนะครับ skill ต่อไปครับ ขี่เมฆ ควงกระบอง แล้วแยกร่างออกมา แล้วก็ทุบพร้อมกันแบบนี้นะครับ skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่ชื่อว่าไร่ลำสมใจนึก skill นี้เนี่ยมีประโยชน์สุดๆกันไปเลย มักจะใช้เปิดกันซะส่วนมากนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตีเนี่ย3ครั้งก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ตีเนี่ย3ครั้งไม่พอ เดี๋ยวนะ มันจะอันนี้คือเดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมเดินไปกดไอ้นี่ตี3ครั้ง ตีแล้วกลายเป็นหิน ตีแล้วพันธมิตรทั้งหมดโดนความเสียหายลดลงหรือลดทอน ส่วนตัวเราสร้างร่างแยกขึ้นมา5 turn นะ แต่เดี๋ยวจะได้เห็นกันย่างร่างแยกไม่พอคุ้มกัน CC หรือความเคลื่อนไหวอีก3 turn ก็ต้องบอกเลยว่า เอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วทุกคนคงจะเห็นแล้วว่า skill เนี่ยมันจะมีรูปไอ้เครื่องหมายเปลี่ยนท่า stance เนี่ย เดี๋ยวอ่าน passive กันก่อน passive เนี่ยจะมีความอำนาจแฝงมาซึ่งสามารถรอดชีวิต 1 ครั้งด้วยเลือด 1 ได้เหมือนกัน แต่เมื่ออำนาจทำงานแล้วเนี่ย จะ gen โล่ขึ้นมา 135% ของพลังโจมตีเวท ฟังแล้วจำไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวพลังโจมตีเวทเนี่ย หลายๆคนเนี่ยจะต้องทำเผื่อไว้ให้มีทั้งโล่ให้มีทั้งฮิวนั่นเองนะครับ ต่อมาลด cooldown skill เวลาโดนถูกโจมตีเข้าเป้าเนี่ยก็สามารถลด cooldown มาใช้ต่อได้อีกนะ แล้วเพิ่มพลังป้องกันต่ออัตราส่วนพลังโจมตีนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ลิงเนี่ยถึกอึดขึ้นมากๆเลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอที่ผมพูดไปเมื่อกี้เห็นไหมว่ามันไม่มีฮิว ไอฮิวเนี่ยพันธมิตรทั้งหมดเนี่ยเมื่อ skill เราทำงาน 1 ครั้งจะฟื้นฟูเลือดเท่ากับพลังโจมตีเวทถึง 35% พอฟังจบแล้วทุกคนรู้แล้วว่าถ้าจะเล่นเป็นทีมถึกหรือว่าทีมกึ่ง support เนี่ยคุณต้องทำพลังโจมตีเวทให้สูงด้วย และถ้า skill ก็จะเป็น 55% เลยกันทีเดียวนะครับ ต้องบอกเลยว่าโหดมากนะ แล้วก็ดูดซับโล่พลังป้องกันเมื่อกี้ 135 เนี่ยก็จะกลายเป็น 555 เลย ทีนี้เดี๋ยวไปดู C กันอีกทีหนึ่งแต่ผมเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยอ่านการเปลี่ยน skill ก่อน การเปลี่ยน skill เนี่ยมีผลกับ C ด้วยนะครับ ซึ่งการเปลี่ยน skill ของลิงเนี่ยนะครับ เวลาที่ละยาก ร่างแยกออกมาเนี่ยนะครับก็จะมีการใช้เขาเรียกว่า skill ที่เห็นป่าวว่ามันเป็นกระบอง1อันกับกระบอง3อันตี1ทีนะแล้วก็อันเนี้ยไล่ลำสมใจนึกเนี่ยมันมีหลายขนนกเห็นป่ะสงสัยไหมอ่ะถ้าหากว่าเปลี่ยน skill แล้วเนี่ยอัตราคีจะเพิ่มขึ้นอันเนี้ยถามว่ามีผลดีไหมมันก็ ไม่ได้ดีมากหรอกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายคีจะ100อยู่ดีเนื่องจากว่าถ้าเราอัพ C6 แต่ถ้าไม่ C6 ก็ให้รู้เอาไว้ว่าเดี๋ยวจะมีการเพิ่มคลินะครับต่อไปตี3คนเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยทุกครั้งที่เป้าหมายความเสียหายน้อยลงเนี่ยหมายความว่าศัตรูเนี่ยตายเหลือ2คนหรือเหลือ1คนบางคนไม่เข้าใจว่าคืออะไรมันเหมือนกับเจฟเวลาที่ศัตรู3คนเนี่ยนี่คือความแรงปกติแต่ถ้าศัตรูเหลือ2คนแปลว่าทุกครั้งเป้าหมายความเสียหายมันลดลงก็คือศัตรูยิ่งน้อยเป้ายิ่งเดี่ยว skill ยิ่งแรงนั่นเองนะครับก็จะไม่สนป้องกันเพิ่มเติมเมื่อมี skill ภาพลวงกระบองมาเพิ่มหลังจากร่างเงาทำงานนะแล้วก็โจมตีเป็นพลังโจมตีเวทแล้วก็ตัดเลือดจากเลือดสูงสุดทำให้พอจะใช้ตีบอสได้ด้วยแถมก็ปรับใช้คิตันเวลา C6 เหมือนกันเลยนะต่อมา skill ไร่ลำสมใจนึกอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเวลาที่เปลี่ยน skill แล้วเนี่ยอันเดิมเนี่ยมัน มีตีไปเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะทุกคนซึ่งพอร่างแยกเรียกร่างแยกออกมาแล้วเนี่ย skill มันเปลี่ยนไปเป็นภาพลวงเนี่ยเราตีไปเสร็จเนี่ยลดอัตราบล็อกศัตรูทั้งหมด 25% อันเนี้ยทำให้ทีมถึกบางทีโดนแซะอยู่เหมือนกันนะเมื่อเล่นทีมผสมลิงเข้าไป และทุกๆ ครั้งที่เป้าหมายลดลงความเสียหายที่ผมอธิบายไปตะกี้ความเสียตัวพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นอีกเช่นกันและคิ 100% เมื่อคุณ C6 พอทุกคนรู้แบบนี้แล้วเนี่ยไปดู C กันนะครับไปดู C กันว่าความสำคัญของซุนหงอคงเนี่ยเป็นยังไงผมอาจจะอธิบายช้ายาวเพราะว่าหลายๆคนเป็นมือใหม่ก็จะได้ เรียนรู้ไปด้วยกันนั่นเองนะครับเพราะว่าผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยมีทั้งมือใหม่มือเก่าเนอะแล้วบางคนก็อ่าน skill ไม่เข้าใจมีคนมาเพื่อแปลให้อธิบายให้ก็จะมีประโยชน์นะครับเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดนะครับ1 2เลเวลนะครับแล้วก็เพิ่ม passive มาเนี่ยตอนแรกเนี่ยจะไม่มีอะไรแต่ว่าเพิ่มฟื้นฟูถ้าเลือดน้อยกว่า 50% ตอน C2 เนี่ยจะฟื้นฟูเท่ากับ 95% ของพลังโจมตีเวท1ครั้งก็จะเหมือนว่าได้ heal พิเศษขึ้นมาเลยถ้าเล่นทีมถึกเนี่ยคุณก็ต้องมี C2 ขึ้นมาอยู่แล้วนะครับจริงๆแล้วต้อง C6 ทีมถึกเป็นทีมที่ใช้ C เปลืองมากนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าคนจะเอามายืนป่วนดูดตัดโล่ตัดบล็อกเนี่ยก็ C2 ก็พอเล่นได้นะครับแต่ว่าอยากให้ C6 มากกว่า เลือดนะครับบวก 18% และลดความเสียหายที่ได้รับเพิ่มเติม 10% พอเห็นอย่างนี้แล้วจะรู้เลยว่าลิงเนี่ยไม่ใช่สาย damage อย่างแน่นอนนะครับเป็นตัวที่ไม่ได้ damage ระดับ top แต่มีความอึดถึกยืนได้นานและก็ trade damage ได้ป่วนได้ในสไตล์ของลิงเลยนะทำให้ความสามารถที่เกมเลือกให้เขาใช้เนี่ยเป็นลดความเสียหายที่ได้รับนะครับทำให้สามารถเล่นเซตถึกได้เป็นอย่างดีเลยเมื่อคุณใส่บล็อกใส่อะไรนะครับและดันบวกพลังโจมตีไม่เหมือนชาวบ้าน ตัวถึกบวก defense บวกเลือด ถูกว่าบวกเลือดและบวก defense แต่อันนี้ลดความเสียหายแต่มาบวกโจมตี แต่ไม่เป็นต้องงงไปวันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ พอ C6 เนี่ย skill 3 อันนี้เนี่ยมันก็จะบวก critical 100%เหมือนกับแทโอเหมือนกับไอตัวที่อย่างปาสคานนั่นแหละครับ ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้นะครับเสร็จสรรพเข้าใจ skill กันหมดแล้วเนี่ย เรามาดูกันว่าของสวมใส่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวคลิป insert ต่อจากนี้ไปเลยนะครับ ก็มาดูกันนะไอ skill ตอนแรกเนี่ยผมพยายามจะ test ในส่วนของอัตราจุดอ่อนเอาไปใช้ PVP นะ แต่ว่าไปเล่นกับเพื่อนๆในกิลมาแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากให้มันฮิวแรง ก็เลยเปลี่ยนเป็นนายประตูพลังโจมตีทั้งหมดแทนนะ แล้วก็พยายามให้มันมีบล็อกกับพลังโจมตีทั้งหมด 2 in 1 นั่นเองนะครับพอเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยลิงก็จะสามารถทำบล็อกได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถมีพลังโจมตีได้ด้วย ซึ่งผมเนี่ยจะพาทุกคนเข้าไปดูคลิปของกิววอลแล้วกัน ผมเนี่ยจะใส่เป็นเซตบล็อก หรือถ้าคุณเอาไปผสมกับทีม speed หรือทีม damage เนี่ย คุณสามารถที่จะใส่เป็นเซต ในส่วนของจุดอ่อนได้นะ เพราะว่ามันสามารถเล่นได้คุณเลือกเลยนะครับ แต่ผมเนี่ยว่าชอบแต่ผมชอบเซตนี้ที่สุด แต่เดี๋ยวแหวนต้องเปลี่ยนนะ ก็คือเซตบล็อกทำบล็อกให้ได้100เนี่ยนะครับ แล้วลิงเนี่ยเป็นหน้าที่ฮิวกับป่วนตัดบล็อกนั่นเอง ถามว่าทำได้ยังไงกันบ้าง ก็สามารถที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยนะในประตูเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเซตพลังโจมตีทั้งหมดแล้วมันโหดได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็ใส่ไปเลยไม่ต้องใช้คีนะ ใช้เป็นบล็อกพลังโจมตีให้มากที่สุดเพื่อที่จะ1เจนโลเราตายยากขึ้นด้วยในส่วนของอาวุธ 2 คือเราต้องฮิวได้แรงอย่างที่ผมบอกไปมันขึ้นอยู่กับพลังโจมตีเวทเรานั่นเอง อย่างนี้บล็อก 12 เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ไปก่อนได้นะครับ เพื่อเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด แล้วก็บล็อกเราเนี่ยมันล้นเนาะบล็อกเรามันล้นแล้วเนี่ยผมก็จะแนะนำเลยว่าไอ้พวกเสื้อผมเนี่ยมันบล็อกโหดนะครับ มันใส่บล็อก 2 อันเนี่ยใส่ล้นไปเนี่ยไม่เป็นไรนะ เพราะว่าถ้าใส่ล้นไปเนี่ยอันนี้เมื่อกี้ผมทำจุดอ่อนมาลองใช่ไหมแต่ถ้าผมใส่บล็อกเนี่ยแล้วผมถอดบล็อกออกอันนึงใส่พลังโจมตีเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเราสามารถใส่ลดความเสียหายได้อีกหนึ่งถูกไหม อันนี้คือทุกคนเนี่ยต้องไปลองเลือกเอาแต่ผมเนี่ยอยากจะใส่เป็นโจมตีเยอะๆมากกว่า ถ้าพูดตรงๆนะ อย่างอันนี้มีโจมตีบล็อกแล้วก็อัตราเสียหาย แล้วเบลลิก้าผมอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยก็อาจจะยืมก่อนได้นะครับ แต่มันมีความเสียหาย มันมีอัตราคลิแต่มันมีความเสียหายคลิก็ใส่ไปก่อนได้นะ แต่ว่าจุดอ่อนเนี่ยบางทีไม่เน้นนะครับบางทีไม่เน้น แต่เนี้ยเราเอาจุดอ่อนมาด้วยแล้วเราก็ได้บล็อกลอยด้วย ก็ถือเป็นเรื่องที่ดี แต่ damage พลังโจมตีเวทสำหรับผมเนี่ยผมต้องว่าต้องมีเยอะด้วย อันนี้เป็นบล็อกพลังโจมตีเวทเนี่ยสวยดีนะครับเนี่ยบล็อกแต่ว่าพลังโจมตีน้อยไปนิดนึง แต่ผมอยากให้พลังโจมตีเวทเยอะกว่านี้นะครับ ถ้า 4,000 ได้จะดีอ่ะแบบทรูสนะเพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยจุดอ่อนเนี่ยมันจะต้องเป็นในส่วนของเซตพลังโจมตีทั้งหมดอยู่แล้วนะครับมันต้องเป็นเซตพลังโจมตีทั้งหมดอยู่แล้ว อาจจะเลือกไปที่มีบล็อกแต่พลังโจมตีทั้งหมดไม่เยอะไปก่อนก็ได้ถ้าผมสมมติว่าผมใส่อันนี้ไป พลังโจมตีผมได้ถึง 3,700 ถามว่าสูงไหมมันก็เริ่มสูงแล้วแต่ว่าบล็อกเราเนี่ยมันเกินใช่ไหมเราอาจจะ ไอเนี้ยที่บวกบล็อก12เนี่ยเราอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะเราจะไปใช้เป็นเซตพลังโจมตีทั้งหมดแทนเพื่อฮิวเพื่อนหรือลดความเสียหายเพื่อให้ตัวเราถึกคือได้หมดเลยแต่ผมคิดว่าถ้าเอาแบบทูตนะผมจะใส่เป็นพลังโจมตีทั้งหมดไปอีกอันหนึ่งนะได้เหมือนกันแล้วก็เป็นบล็อกไปเป็นเซตบล็อกที่มีพลังโจมตีทั้งหมดเราก็มาดูว่าเราจะใช้อันไหนดีเห็นป่ะ เนี่ยนี่คือวิธีการใส่ของแบบหลากหลายเนี่ยอย่างเนี้ยเป็นบล็อกจุดอ่อนพลังโจมตีทั้งหมดเนี่ยก็ลองตีดูเลยนะครับเผื่อออกบล็อกเยอะเผื่อออกพลังโจมตีเยอะโอ้โหแม่งบวก critical 20% ไอ้ห่ำเอ้ยไอ้ที่ตัวต้องการคีมันไม่มานะบล็อกพลังโจมตีเลือด เนี่ยโจมตีความเสียหายคีแล้วก็บล็อกอันเนี้ยดีอันเนี้ยดีขอแค่ไม่ลงป้องกันนะ แต่มันก็ลงป้องกันแบนหนึ่งแต่ไม่เป็นไรได้พลังโจมตีมา2หน่วยได้บล็อกมา2หน่วยก็ถือว่า พอถูไถไปนะครับใช่ไหมเราก็ใส่เลยนะครับใส่เลยได้บล็อก12เท่าเดิมเปลี่ยนพลังโจมตีปุ๊บ ค่าบล็อกเราเนี่ยจะตกมาเหลือ94ก็หาแหวน5ดาวที่มีค่าบล็อกใส่ลดลงไปเราก็จะได้พลังโจมตีเวทเนี่ย 4,000 บวกแบบทูตนั่นเองอันนี้ก็จะเหมือนเซต Guild War คล้ายๆกับเซต Guild War ที่ผมใช้ละทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูว่าไอ้ลิงเวลาเล่นเนี่ย skill เนี่ยมันเป็นยังไงแต่ก่อนจะไป พาไปดูพวก สงครามเบ็ดเสร็จหรือศึกสวงสวรรค์ก็ได้ศึกสวงสวรรค์เนี่ยผมยังไม่ได้เล่นของวันนี้เลยนะซึ่งก็ผมทีมถึกผมเนี่ยชนะ42แล้วก็เริ่มแพ้5แล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องมาเล่นซะหน่อยนะครับมาดูอันดับบนๆกันดีกว่าว่าเขาใช้ลิงกับอะไรเขาเนี่ยจะใช้ลิงกับเฟรยานะครับใช้ลิงกับเฟรยาซะส่วนมากทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูว่าไอเวลาที่ผมโดนทีมลิงตีเนี่ยมีเล่นกับเซตถึกซึ่งทีมถึกเนี่ยก็อันดับไม่แย่เลยแต่มันต้องมีเกลวิดัสผมถึงบอกตอนต้นคลิปว่าผมเนี่ยอยากได้ปากเกลมาแต่ว่าผมยังไม่ได้ถ้าผมได้ปากเกลเมื่อไหร่คลิปจัดทีมลิงกับทีมถึกและปากเกลเนี่ยมาปล่อยออกมาแน่นอนนะฮะสำหรับคลิปนี้แต่ว่าตอนนี้พามาแนะนำลิงก่อนเพราะว่าคนที่เล่นลิงเนี่ยก็นำไปเล่นกับในส่วนของมีเลียแล้วก็ทีมเวทด้วยนะเห็นไหมมีการเล่นแบบหลากหลายแบบมากแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเอามีเลียยืนหน้าแล้วก็ไปเล่นข้างหลังก็จะเห็นว่ามีลิงกันหมดเลยถือว่า หลายๆคนคงจะรู้แล้วว่ามันสามารถฮิวได้แล้วก็ ทำให้ทีมที่มันมีบล็อกเยอะๆมันบล็อกสายเวทไม่อยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเป็นทีมที่ล้มทีมถึกดีอย่างแน่นอนเพราะคุณเห็นสัตว์เลี้ยงไหมสัตว์เลี้ยงก็เป็นสัตว์ตัดฮิวนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรกันพอดีโดนลดบล็อกโดนตัดฮิว โดนลดฮิวจากเวทมหาไอโควิดของเมลคีก็คือจบแล้วนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวว่างผมต้องมาทำทีมผสมเวทบ้างแล้วแหละนะครับดูแล้วเก็บเมลคีไว้ในคลังนานแล้วนะทุกคนก็มาลองทำดูได้แต่ว่าเดี๋ยวผมให้ดูว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลิงเนี่ยมันเริ่มยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูทีมลิงเกลวิดัสที่ผมแพ้แล้วกันนะครับให้ดูว่าลิงเขาเล่นยังไงเริ่มมาเขาจะใช้บนก่อน เห็นปะ เขาจะใช้บนก่อน ซึ่ง skill บนเนี่ย ส่วนมากจะเปิดมาเพราะว่ามันลดอัตราบล็อกทุกคนจำได้ใช่ไหมฮะ มันลดอัตราบล็อกเดี๋ยวมันจะต้องรีบเปิดเพื่อทำแยกล่าง ถูกไหมทุกคนดูแล้วก็เกลวีดัส ต่อจากใบ ลิงเล่นเสร็จ ใช้เอลิเซียใบก่อน ใบเสร็จเกลวีดัส ต่อเลยผมเสียศูนย์สิ้นคนไปคนหนึ่งเลยนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเป็นว่ามันเล่นแบบนี้ แล้วทีเนี้ย ดูเท่านี้พอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพาไปดูคลิป Guild War มันเป็นคลิปที่ผมแบบ ช่วยกันจัดทีมกับเพื่อนๆมานะครับทุกคนจะเห็นแล้วว่ายังไงลิงก็เปิด skill นี้ก่อนนะครับ skill ที่ชื่อว่าไล่ลำสมใจนึกคือถ้าหากว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเปิดมาเนี่ยมันลดทอนได้แล้วก็สามารถที่จะสร้างร่างแยกได้มันก็ย่อมจะได้เปรียบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยรีบสร้างร่างแยกมาแล้วก็กัน CC ด้วยเลยส่วนใหญ่แล้วก็จะเปิดด้วย skill นี้ก่อนนะครับใน PVP นะ แล้วก็ลดอัตราบล็อกเนี่ยโอกาสติดมัน 100% ชัวร์มากๆเลยหลังจากที่ทุกคนใช้แล้วถ้ามันฟลุกออกอีกก็เรียกว่าหนักเลยสำหรับทีมถึกนะครับอ่ะไปดูคลิปลากันไปด้วยการไปดูคลิป Guild War เดี๋ยวผมใส่เสียงใน Discord เข้าไปด้วยเพื่ออรรถรสแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ
ครับอะไร
ว่ากันนี้เลยผมก็ สึกเยี่ยวเหนียวเหมือนกัน
เฮ้ยอย่าเพิ่ง อันนี้เข้าบ้านเลย เฮ้ยกันไม่มีนี่หรอ
เข้าบ้านคลิปมิ้น เข้าบ้านลีคลิปมิ้นเอาคาม่าออกเป็นลิงแทน
มันจะไม่กระโดดโดดยิงเหรอคิดเอว
เขายังไม่ยิงเขาพ่นก่อน นี่ไง ยิงมาเลย ถ้าโลแตกก็ รู้กันรู้เรื่อง โอ้ยเฮีย ไปเปลี่ยน HP เนี่ยแต่ไม่เป็นไร ลิงแม่งไม่ได้ทำเอ้ย
อาจจะตีติดที่เรียวก็ได้ครับไม่ติด
โอ้ย สบายสบาย
รอดละ
โอ้โหมึงก็รีบคิวจังเลย
โอเค
ไม่แต่ว่ามันเพิ่ม2
ดีแล้ว
turn พอดีไง defense อะ แล้วเราก็หวานเจี๊ยบละสตัน ไปเลยทีเดียวมึงไปที่ชอบที่ชอบก่อนเลย ไม่ต้องเล่นอ่ะดีแล้วคิเรียวอ่ะ ลิงมันเก่งนะ
คุณน้องเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอคุณกันกับตีจะหมดมา
ลิงตัวนี้อันนี้ลิงจากลพบุรีปะ
เออ โอ้ยเป็นไง
นี่ลิงสมุยลิงสมุย
แข็งอีกดูลิงนี่ โอ้
ลิงไม่ของจริงว่ะ
โหลิงอย่างตึง ไม่ต้องให้เครดิตจันป๊อปจันป๊อปแม่งจัดของเก่ง ดูดิเรียวแม่งมึนจน <laughs> มึนจนโดนตั้งโลมอีกรอบอ่ะ ยิงอีกแล้ว ก็ยังสบายๆโหยิงไม่เข้าแล้วอ่ะถ้าตั้งโล่อ่ะ ยี่ลิงมันเก่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ดูดิ
ถูกเชี่ยโคตรโหดอะลิง
เออ